เดินเที่ยวตลาดกัน บรรยากาศตลาด ใครรู้จักบ้าง ว่าเป็นตลาดอะไร
เนี่ยรองเท้า ไม่ได้ภาษาเรียโกอาจารย์ เดี๋ยวให้เด็กคนอื่น
ตีไปแล้ว
นะครับเป็นผ้าคัตตอนเนื้อดีสามสองนะครับตัวสองอ่านะครับนุ่มใส่สบายนะครับอ่าแบบบล็อกสกีฬาสกินนะครับว่าจะเป็นอเวนเจอร์
บาทครับในปั่นสามด้านสิบบาทจุกนมสายทีวีหมูปั่นเตาเบานมน้ำสาย
ใครไม่เคยมาก็เชิญแวะเวียนมาเที่ยว ตลาดพระประแดงอาเขต